ความน่ารักของน้องอาอายสกุณาพรพี่น้องคะหลังจากที่พ่อจ๋าพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ พ่อจ๋าออกมาโพสต์บอกว่าคนเบิงหนังฟรีตั้งหลายล้าน แต่คนสนับสนุนพ่อจ๋าในกลุ่มคือบ่ถึงห้าร้อยนอบ่แม่นสิได้เซาทำหนังละบ่ครับแม่แม่ สิพ่อได้ค่ากองถ่ายลุงตงบ่นอว่าซั่นพี่น้อง นี่คือโพสต์ของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ หลังจากนั้นพี่น้องคะน้องอาอายสกุณาพรก็ออกมาโพสต์แบบนี้เลยบอกว่า แม่แม่อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดดูซีรีส์นะคะ พ่อจ๋าจะได้มีกำลังใจทำต่อไปค่ะว่าสันพี่น้อง นี่คือความน่ารักหรือว่าการที่อาอายสกุณาพรออกมาโพสต์แบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยพ่อจ๋าพงศกร หลังจากที่บอสนกพงศกร เพิ่นก็ได้ทำหนังสั้นหรือซีรีส์พ่อจ๋าเดอะซีรีส์นะคะ ซึ่งขอบอกว่ามือแรกนี่พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิด สนับสนุนพ่อจ๋าลูกจ๋าด้วยนะคะ เพราะว่ามือแรกนี่เป็นตอนจบพี่น้องคะเข้าไปดูซีรีส์ของพ่อจ๋านะคะ เพราะว่าพ่อจ๋าพงศกรตั้งใจมากๆในการทำหนังสั้นในในเรื่องนี้นะคะ พี่น้อง แล้วก็เป็นอีหยังที่ สนุกสนานมากๆพี่น้องคะสนุกสนานมากๆ และเป็นอะไรที่มีวิวมีธรรมชาติที่สวยงาม บอกเลยว่าพ่อจ๋าพงศกรทำหนังเรื่องนี้ออกมาจากจินตนาการของเพิ่นเองเลยพี่น้อง เจสิทธิ์เชื่อแบบนั้น เพราะว่าเป็นภาพธรรมชาติชีวิตบ้านๆชีวิตแบบชนบทชนบทที่หาเบิ่งได้ยากพี่น้องคะเป็นวิวที่สวยงามมากๆใน อ่าละคร พ่อจ๋าเดอะซีรีส์นะคะ พี่น้องคะอย่าลืม ฝากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ไปสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกร แล้วก็น้องอาอายสกุณาพรด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจพ่อจ๋านะคะ เพราะว่าพ่อจ๋าเพิ่น ตั้งใจแฮงกับการทำหนังในครั้งนี้นะคะ พี่น้อง แล้วพ่อจ๋าพงศกรก็ยังออกมาโพสต์อีกว่า คนเบิงหนังฟรีคือหลายแท้บัตร บัตรสนับสนุนพ่อจ๋าคือจังมีแค่บ่คันถึงห้าร้อยอยู่ว่าซั่นพี่น้อง แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคน ก็เข้ามาให้กำลังใจพ่อจ๋านะคะ บอกว่าช่วยกันแชร์คนละแชร์ ทั้งศิลปินและ เอฟ ซี บางคนยังไม่รู้เข้ากลุ่มยังไงครับ บัตรเป็นวันอาทิตย์แล้วคนซื้อบัตรเข้าชมแบบปิด ยังไม่ถึงห้าร้อยสงสารคนทำซีรีส์จังเลยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ช่วยกันซื้อบัตรเข้าชมเป็นกำลังใจ ลูกนกด้วยค่ะสันพี่น้องนี่คือแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นเข้ามาอ่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนซอยกันคนละไม้คนละมือคนละบัตรสองบัตรพี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พ่อจ๋าพงศกร จะได้มีผลงานดีๆออกมาให้เราได้รับชมนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ยายสิเบิงมาสองตอนแล้วก็ถือว่าสนุกมากเลยเด้พี่น้องถือว่าเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ เรื่องนี้นะคะพี่น้องคะผักบุ้งซึ่งรับบทด้วยน้อง ผักบุ้งซึ่งรับบทโดยน้องอาอายสกุณาพรแล้วก็มีน้องกังฟูแล้วก็น้องเน็ตพรอำนาจนะคะซึ่งแสดงเป็นอ่านางเอกนะคะแล้วก็พ่อจ๋าพงศกรบอกเลยว่าตัวละครแต่ละคนแสดงดีมากๆพี่น้องคะเข้าไปเบิ้งเอาความสนุกสนานแล้วคืนนี้ก็เป็นตอนอวสานด้วยนะคะสำหรับพ่อจ๋าเดอะซีรีส์ เข้ากลุ่มตอนนี้ยังท่านนะคะบัตรราคา บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพี่น้องคะอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจด้วยนะคะ รอแล้วจ้าสันพี่น้องรอในกลุ่มแล้วค่ะ ลาเอื้อยสิพาไปหาอ๋อ กำลังใจเด้อคำแพงว่าสันพี่น้อง อ่าสำหรับหลายๆคนสู้ๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คนเข้ากลุ่มเยอะๆนะคะกำลังจะกำลังใจครับเดี๋ยวตามไปค่ะนะคะพี่น้อง สู้ๆเด้อรอในกลุ่มแล้วจ้ากำลังใจเดี๋ยวตามไปค่ะ อ่าพี่น้องหลายๆคนตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามีหลายๆคนค่ะที่เขามาบอกว่ารอในกลุ่มแล้วจ้าให้กำลังใจค่ะรอแล้วครับสู้ๆนะอ่าพี่น้อง ค่ะขอบอกว่าสำหรับบอสนกพงศกรแล้วเพิ่นเป็นคนที่ ลงมือทำพี่น้องค่ะขอให้ได้ทำ อันบางอันกับประสบความสำเร็จบางอันกับบ่ประสบความสำเร็จถือว่าเป็นธรรมดาของนักลงทุนอย่างบอสนกพงศกรลงทุนแรงกายแรงใจทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่องานที่เพิ่นมักพี่น้องเพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนที่มักในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะเพิ่นเป็นคนที่มีความพิเศษ มีความสามารถหลากหลายอย่างค่ะบอสนกพงศกร สมแล้วกับเพิ่นเป็นผู้นำองค์กรสมแล้วกับผู้เพิ่นเป็นหัวหน้า คนหลายๆร้อยคนค่ะที่อยู่ในความดูแลของบอสนกพงศกรค่ะพูดถึงแล้วนะคะถ้าจะพูดถึงว่าพ่ออยู่พ่อกินอ่ะเพิ่นพ่ออยู่พ่อกินแล้วพี่น้องแต่บอสนกพงศกรเพิ่นเป็นห่วงองค์กรเพิ่นสิบ่ถิ่มไผไว้ข้างหลังบอสนกพงศกรเพิ่นสิพาเฮ็ดพาสร้าง ลงมือทำด้วยตนเองก่อนเลยอันดับแรกสำหรับบอสนกพงศกรขนาดเพิ่นเป็นหัวหน้าคนนะคะพี่น้องคะการบริหารจัดการหรือว่าการใส่จ่ายเงินนะคะพี่น้องขนาดไปล่ำ เพิ่นก็ยังกินข้าวในกองถ่ายพี่น้องการมัธยัสถ์การ ฝึกให้เจ้าของ เฮ็ดจั่งใดให้ได้พออยู่พอกินเฮ็ดจั่งใดอ่าลูกน้องหลายๆคนน่ะพี่น้องคะถ้าผู้ใดเอาเยื่องอย่างบอสนกพงศกรผู้นั้นสิเจริญก้าวหน้าพี่น้องเพิ่นบอกแล้วว่าคนเฮาน่ะต้องฉลาดฉลาดเอาตัวรอดนะคะแล้วเพิ่นก็ออกมาฝากถึงน้องๆนะคะถ้าค่าแรงงานเฮามื้อละเท่านี้กะใช้อย่าให้มันเกินงบเจ้าของให้มีเก็บในเงินจำนวนนั้นพี่น้องข้าวก็มีให้กินนะคะข้าวที่เพิ่นเฮ็ดก็มีให้กินหม้องรถเพิ่นก็มีให้ขี่จั่งซี้พี่น้องหลายๆอย่างที่เพิ่นฝึกให้องค์กรของเพิ่นให้รู้จักมัธยัสถ์อันนี้เรามาเว้าภาพรวมว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีมาตรการหรือหลักการการวางในการเป็นอยู่ของแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะสำหรับบอสนกพงศกรบอกเลยว่าเพิ่นเป็นคนที่ขยันมากๆไม่หยุดอยู่กับที่เป็นอะไรที่พัฒนาไปเรื่อยๆสำหรับบอสนกพงศกรนะคะฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเพื่อเข้าไปดูพ่อจ๋าเดอะซีรีส์นะคะไปให้กำลังแรงใจผักบุ้งซึ่งนำแสดงโดยน้องอาอายสกุณาพรบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้สนุกมากๆค่ะเป็นธรรมชาติมากๆเป็นอ่าวิวเป็นภาพเป็นอ่าวิวสวยงามมากๆเป็นสำหรับคนที่มักธรรมชาติพี่น้องคะเพราะว่าคนสร้างบอสนกพงศกรน่ะพี่น้องเพิ่นเป็นผู้สร้างเพิ่นเป็นคนมักบ้านๆชนบทพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้ก็ฝากกำลังแรงใจให้กับบอสนกพงศกรสู้ๆค่ะสำหรับมื้อแลงก็อย่าลืมด้วยค่ะแม่ๆซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกรด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ